บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวาอันตะลิกเข สัพเพวะภูตาสุมนา ภวันตุ อโถปิ สักกัจจะสุนันตุ ภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมถะ สัพเพ เมตตังกโรธามานุสิยปชายาทิวาจารโตจะหะรันติเยภลิง ตัสมาหิเนระคถาอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวา ยังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคัง อะมะตังปณิตัง ยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปรินวินปริวันนะยีสุจิงสมาธิมา นันตะลิ กัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิหัตโหติ เตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุนินทานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโน โคตมะสานะ สะนัมหิ เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติง พุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินทะขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุมพิวาเตภิอะสัมปะกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิวะอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเท สิตานิกินยาปิเตโหติภุสัปปมัตตา นะเตภวังอัฏฐมะ มาภิทันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหวัสสะทัสสนะ สัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิยะทัตถิกินจิจตุหยาปาเยหิ จะ วิปมุตโตชะจาพิธานานิอภโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินยาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโภโสตัสสะปฏิชะ ทายะอภพตาติถปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา ภูสิตะเค คิมหานะมาเส ปะฐะมัสมิงคิมเห ตะถูปะมังธัมมะวะรังอเทสยินิพพา นะคามิงปะระมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวรัญญูวราโทวราหโรอนุตตโรธัมมะวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุ รานังนะวังนัตถิ สัมภวังวิรัตจิตตายติเกติเกภวัสมิง เตขีณพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติธีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตันติเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังทพุทธังนะมัสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังธัมมังนะมัสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะ อันตริเข ตถาคตังเทวนุสปุชิตังสังฆังนะมัสสามาสุวัติโหตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริต สัพพโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะสัพพิติโยวิราชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทิตย์บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา คายายังวิหารติขยาสีเสสถิงภิกขุสหัสเสนะตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังจะ กินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาโส สัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ฆานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาฆานะวิญญาณังอาทิตตังฆานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโทหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิชิวหาอาทิตตารัสสาชิวหา วิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโปฏฐพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินตติรูเปสุปินิพินตติจักขุวิญญาเนปินิพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตติ โสตัสมิงปินิพินตติสัทเทสุปินิพินตติโสตวิญญาเนปินิพินตติโสตสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตติฆานะสมิงปินิพินตติคันเทสุปินิพินตติฆานะวิญญาเนปินิพินตติฆานะสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตติชิวหายปินิพินตติระเสสุปินิพินตติชิวหาวิญญาเนปินิพินตติชิวหาสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตติกายสมิงปินิพินตติโพธเพสุปินิพินตติกายวิญญาเนปินิพินตติกายสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตติมนัสมิงปินิพินตติธัมเมสุปินิพินตติ มโนวิญญาเนปินิพินตติมโนสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตติทะนิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติ วุสิตังธัมมจริยังกตังกาลานียัง นาปะรังอิทธัตตายาติปชานาติติอิทัมโมจะภควาอัตตมนาเตนะภิกขุภควโตปภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน ตัสสะ ภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะ อาสะเวหิ จิตตานิ วิมุจจิงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตระโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุ อามันเต อามันมาเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปังจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง รูปัง อภาทายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะ รูเป เอวังเม รูปัง โหตุ เอวังเม รูปัง มา อโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปัง อนัตตา ตัสมา รูปัง อภาทายะ สังวัตตติ นะจะ ละภติ รูเป เอวังเม รูปัง โหตุ เอวังเม รูปัง มา อโหสิติ เวทนา อนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว เวทนา จะ ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง เวทนา อภาทายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะเวทนายะ เอวังเม เวทนา โหตุ เอวังเม เวทนา มา อโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนา อนัตตา ตัสมา เวทนา อาพาทายะ สังวัตตติ นะจะ ละภติ เวทนายะ เอวังเม เวทนา โหตุ เอวังเม เวทนา มา อโหสิติ สัญญา อนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง สัญญา อาพาทายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะสัญญายะ เอวังเม สัญญา โหตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญา อนัตตา ตัสมา สัญญา อาพาทายะ สังวัตตติ นะจะ ละภติ สัญญายะ เอวังเม สัญญา โหตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสิติ สังขารา อนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง สังขารา อาพาทายะ สังวัตเตยง ละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเม สังขารา โหตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขารา อนัตตา ตัสมา สังขารา อาพาทายะ สังวัตตติ นะจะ ละภติ สังขาเรสุ เอวังเม สังขารา โหตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ วิญญาณัง อนัตตา วิญญาณังจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง วิญญาณัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะวิญญาณี เอวังเม วิญญาณังมา วิญญาณัง โหตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณัง อนัตตา ตัสมา วิญญาณัง อาพาทายะ สังวัตตติ นะจะ ละภติ วิญญาเน เอวังเม วิญญาณัง โหตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสิติ ตังกินมัญญาถภิกขเว รูปังนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตติโนเหตัง ภันเต ตังกินมัญญาถภิกขเว เวทนานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตติโนเหตัง ภันเต ตังกินมัญญาถภิกขเว สัญญานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมา ริณามะธัมมังกะลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังภันเต ตังกินมัญญาถภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามานามะธัมมังกะลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังภันเตตังกินมัญญาถภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกะลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอลาลิกา โอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยากาจิวิญญา ยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนาวาปณิตาวา เยทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเลสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทาวาวา พหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตนาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหินังวาปณิตาวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินตติเวทนายปินิพพินตติ สัญญายปินิพพินตติสังขาเรสุปินิพพินตติวิญญาณสมิงปินิพพินตตินิพพินทางวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพามจริยังกตังกรณียังนาปะลังอิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะ ปะนะเวยากาลนัสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ